หลวงปู่หลิว ปณฺณโกนะครับ วัดไร่แตงทองจังหวัดนครปฐมนะครับ วันที่ สี่ กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ น้อมลำลึก ครบ ยี่สิบเอ็ด ปีมรณการหลวงปู่หลิว อดีตเจ้าวาดวัดไร่แตงทอง อำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐมนะครับ ท่านเป็นหนึ่งในพระเกจิอาจารย์ชื่อดัง เจ้าตำรับวัตถุมงคล เหรียญพญาเต่าเรือนอันลือลั่นนะครับ ท่านเกิดในสกุลแซ่ตั้ง เมื่อวันพฤหัสบดีที่ เจ็ด ธันวาคม พศสองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด ที่หมู่บ้านหนองอ้อ ตำบลบ้านสิงห์ อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี บิดามารดาของท่านนะครับ ชื่อนายเต่งและนางน้อยแซ่ตั้ง ใน ช่วงวัยเด็กนะฮะ ท่านได้ช่วยครอบครัวทำงานเลี้ยงชีพอย่างขยันขันแข็ง พร้อมกับเรียนวิชาช่างไม้จากผู้เป็นบิดาไปด้วยนะครับ เมื่อเติบโตขึ้นมาเนี่ย ท่านก็มีฝีมือทางช่างเนี่ยเป็นเลิศ กระทั่งอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีเกิดความเบื่อหน่ายในชีวิตฆราวาสจึงตัดสินใจเข้าบรรพชาอุปสมบทที่วัดโบสถ์ อำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า โดยมีหลวงพ่อโพธาภิรมย์แห่งวัดบำรุงเมืองเป็นพระอุปัชฌาย์ หลวงพ่ออินวัดโบสถ์เป็นพระกรรมวาจาจารย์ และพระอาจารย์ห่อเป็นพระอนุสาสนาจารย์ ได้รับฉายาปณฺณโก หลังจากนั้นเนี่ย ท่านบวชแล้วท่านไปจำพรรษาที่วัดหนองอ้อบ้านเกิด แล้วก็เดินทางไปศึกษาวิทยาคมจากหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐจังหวัดเพชรบุรีนะองค์นี้ดังมากนะครับนะพ่อท่านคล้ายวัดสวนขันจังหวัดนครศรีธรรมราชนี่ นะก็ดังมากทางใต้ หลวงพ่ออุ้ม นครสวรรค์ รวมถึงพระคณาจารย์อีกหลายท่าน ระหว่างปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ถึง สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง อยู่เรียนพระปริยัติธรรมในสำนักวัดหนองอ้อ แต่เรียนนักธรรมชั้นตรีได้เพียงห้าเดือนก็ต้องหยุดชะงัก ด้วยต้องไปสร้างศาลาการประเรียนให้กับวัดโคกจังหวัดสุพรรณบุรี ต่อมาท่านย้ายไปจำพรรษาที่วัดร้าง ในหมู่บ้านท่าเสาช่วยสร้างโบสถ์และกุฏิจนเสร็จจึงกลับมายังวัดหนองอ้อ พศสองพันสี่ ร้อยแปดสิบสี่ ท่านได้รับอาราธนานิมนต์ไปช่วยบูรณะวัดสนามแย้ จังหวัดกาญจนบุรี จนมีความเจริญรุ่งเรืองกลายเป็นวัดใหญ่โตอีกแห่งในท้องถิ่น สร้างสรรค์พัฒนาวัดสนามแย้อย่างยาวนานถึง สามสิบหก ปี จึงไปสร้างวัดขึ้นใหม่ที่ตำบลจระเข้เผือก อำเภอด่านมะขามเตี้ย จังหวัดกาญจนบุรี ใช้เวลาถึง ห้า ปี เป็นรูปเป็นร่าง ตั้งชื่อว่าวัด นะไทรทองพัฒนานะครับ ช่วงที่อยู่วัดแห่งนี้เนี่ยท่านได้เก็บสะสมเงินจากการบริจาคของญาติโยมไปสร้างวัดไร่แตงทองในเขตตำบลทุ่งลูกนก อำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐม ก่อนย้ายมาจำพรรษาและพัฒนาจนเป็นวัดที่ใหญ่โตมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักของคนทั่วไป อยู่แบบสมถะเรียบง่าย ในกุฏิไม่มีเครื่องอำนวยความสะดวก อาหารที่ขบฉันเน้นแบบง่ายๆทุกมื้อต้องมีผักต้มนิ่ม มะระขี้นก น้ำพริกรสไม่เผ็ด แกงเลียง ข้าวต้ม ผัดหมี่ซั่ว รวมทั้งชอบฉันหมากเป็นประจำ วัตถุมงคลเริ่มสร้างประมาณปีพศสองพันห้าร้อยที่วัดสนามแย้ในยุคแรก ส่วนใหญ่เป็นพระเนื้อผง โดยเหรียญรูปเหมือนรุ่นแรกออกที่วัดแห่งนี้ ในปีพศสองพันห้าร้อยห้า มีหลายรูปแบบทั้งเหรียญรูปหล่อลอยองค์ พระบูชา พระสังกัญจาย พระปิดตา เครื่องรางของขลังเช่นตะกรุด คาดเอวนะครับ จิ้งจกสองหาง กันหาชาลี ล็อกเก็ต เป็นต้น แต่ที่สร้างชื่อเสียงและได้รับการยอมรับมากที่สุดก็คือพญาเต่าเรือน ซึ่งศึกษาวิชานี้มาจากหลวงพ่อย่น วัดบ้านค้อง อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี ลักษณะโดยทั่วไปของพญาเต่าเรือนจะมีลักษณะเป็นรูปเต่ามีสี่ขา ปลายหัวด้านบนจะมีหู ติด ลักษณะเดียวกับหูเหรียญ ส่วนรายละเอียดในตัวจะมีความแตกต่างกันไปตามรุ่น ซึ่งแต่ละรุ่นไม่เหมือนกัน หลวงปู่หลิวบอกถึงเหตุผลในการสร้างว่าต้องการทำวัตถุมงคลให้แปลกและดี จึงนึกถึงเต่า เพราะว่าเต่าเป็นสัตว์ที่มีอายุยืนยาว เต่าเป็นสัตว์มีศีลธรรม นอกจากนี้พระพุทธเจ้ายังเคยเสวยพระชาติเป็นเต่ามาแล้ว บั้นปลายชีวิตเริ่มเข้ากลางปี สองพันห้า ร้อยสี่สิบสาม ท่านเริ่มอาพาธด้วยโรคชรา ก่อนหน้านั้นมักปรารภกับลูกหลานลูกศิษย์ลูกหาเสมอ เกิดที่หนองอ้อก็อยากมรณภาพที่หนองอ้อ และหากถึงเวลาที่ต้องจากไป ก็อย่าหน่วงเหนี่ยวไว้ เพราะวัฏสงสารเป็นเรื่องธรรมดาของมนุษย์ ค่ำคืนวันจันทร์ที่สี่กันยายนพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบห้านาที หลวงปู่หลิวท่านละสังขารที่วัดหนองอ้อ อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี รวมสิริอายุ เก้าสิบห้า ปี พรรษา เจ็ดสิบสี่ นะฮะ ปีนี้ ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับ ครบ ยี่สิบเอ็ด ปีการมรณภาพของหลวงปู่หลิว ที่ผ่านมานะครับ วัตถุมงคลพญาเต่าเรือนของหลวงปู่หลิวเนี่ย ได้รับความนิยมในหมู่ลูกศิษย์ลูกหาและนักสะสมค่อนข้างมากทีเดียว วัตถุมงคลของท่านถูกนำไปออกแบบและจัดสร้างของเกจิรุ่นหลังเยอะแยะมากมายหลายรุ่นโดยเฉพาะเกจิในปัจจุบันนะฮะ ท่านจะเห็นนะครับว่านักสร้างเนี่ยนิยมสร้างเหรียญพญาเต่าเรือนนำไปให้เกจิองค์นั้นๆอธิษฐานจิตนะอธิษฐานจิตปลุกเสก แต่พญาเต่าเรือนก็จะมีความแตกต่างนะแล้วแต่ว่าการออกแบบจะออกมาเป็นอย่างไร ด้านบนนะก็จะมีรูปลักษณ์ที่แตกต่างกันออกไป บางรุ่นจะใช้เป็นพระปิดตา บางรุ่นใช้เป็นพระสังกัจจาย บางรุ่นใช้เป็นพระอุปคุต บางรุ่นใช้เป็นพระศิวลี บางรุ่นใช้เป็นรูปเหมือนของเกจิอาจารย์องค์นั้นๆ ประทับอยู่บนหลังเต่า ส่วนด้านท้องเต่าจะเป็นอักขระยันต์ที่แต่ละท่านจะใส่ไว้นะครับ ปัจจุบันพญาเต่าเรือนของเกจิอาจารย์ก็ยังเป็นที่นิยมจัดสร้างกันอยู่นะครับ นี่คือพญาเต่าเรือนที่มีต้นทางความนิยมในแบบของหลวงปู่หลิว แล้วที่ผ่านมาท่านเคยได้ยินนะครับว่า มีคนรอดตาย แล้วเชื่อว่าเป็นบารมีของเหรียญพญาเต่าเรือน ของหลวงปู่หลิวขนาดไม่ทันท่านนะครับสร้างขึ้นที่หลังเป็นเหรียญเล็กๆเป็นพญาเต่าเรือน มีผู้หญิงท่านหนึ่ง ประสบอุบัติเหตุ รถเสียหลักตอนกลางคืนแล้ววิ่งลงไปตกในคลองนะครับเหลือพื้นที่ให้โผล่มาหายใจอยู่นิดเดียว จนนะอยู่ทั้งคืนไม่มีใครรู้ว่ามีรถตกลงไปอยู่หลายชั่วโมงจนมีคนมาพบ แล้วสามารถจะช่วยชีวิตผู้หญิงคนนั้นขึ้นมาได้ราวปาฏิหาริย์ ถ้า ไม่มีช่องขึ้นมาหายใจ ผู้หญิงท่านนี้คงเสียชีวิตไปแล้ว ผู้หญิงท่านนี้เชื่อว่า เหรียญพญาเต่าเรือน ของหลวงปู่หลิวองค์เล็กๆที่ห้อยคอไว้ช่วยเขาให้รอดตาย ถ้ามันนึกถึง นะเต่าเวลาที่อยู่ในน้ำนะก็จะเงยนะเงยหัวขึ้นมาแล้วก็มาหายใจ ก็เหมือนกับผู้หญิงคนนี้ที่หาช่องแล้วขึ้นมาหายใจ นี่คือ ประสบการณ์ที่มีการพูดถึงแล้วก็มีการเล่นหา วัตถุมงคลพญาเต่าเรือนของหลวงปู่หลิว แม้ไม่ทันท่านก็ตามนะครับนั้นรุ่นหลังๆที่สร้างแล้วเสกก็ได้ได้รับความนิยมกันอยู่ วันนี้เราได้นำเรื่องราวของหลวงปู่หลิว มาพูดถึง ท่านเป็นอดีตพระเกจิอาจารย์ชื่อดัง ที่มี ผลงาน มากมาย โดยเฉพาะการพัฒนาวัดวารามต่างๆท่านสร้างวัด สร้างสิ่งที่เป็นประโยชน์ให้กับสาธุชนพุทธศาสนิกชน ประชาชนรุ่นหลังๆได้เข้าไปกราบไหว้ขอพร ในวัดวาอารามต่างๆครับ นะยี่สิบเอ็ดปีแห่งการมรณภาพหลวงปู่หลิว น้อมระลึกถึงคุณงามความดีของท่านที่ฝากไว้ในพระพุทธศาสนาครับ บางคนบอกว่า ยี่สิบสองปีนั้นผมจะบอกอย่างนี้นะครับว่าบางทีเนี่ยท่านไปยึดตัวเลขที่มั่น นะที่มั่นคงอะไรเนี่ยนะไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่ในออนไลน์นะครับผมจะบอกอย่างนี้ฮะเพราะบางทีการคำนวณแต่ละท่านนะการคำนวณแต่ละท่านเนี่ยเขาคำนวณไม่ไม่ตรงกันไม่เหมือนกันมีการต่อว่าต่อขานกันหลายอย่างนะครับโดยเฉพาะอายุเกจิเนี่ย มีการพูดถึงต่อว่าต่อขานกันเยอะมากว่าการนำเสนออายุเกจิที่ไม่ตรง การนำเสนอนะวันเวลาที่ไม่ตรง นะมันมีการคาดเคลื่อนกันได้แล้วเดี๋ยวนี้นะครับถ้าใครคาดเคลื่อนมาเนี่ย มันจะทำให้คนอื่นเขาคาดเคลื่อนไปด้วย เพราะอะไรฮะเดี๋ยวนี้เขาก๊อปตามตามกัน ถ้าเขานะของใครคาดเคลื่อนมาพอเขาก๊อปไปมันก็คาดเคลื่อนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ นะคนที่ก๊อปทีหลังก็ไปคาดเคลื่อนไปอีก อย่างอายุเนี่ย มันมีปัญหากันมานานแล้วนะครับเรื่องอายุเนี่ยพูดยากจริงๆ อายุเกจิเนี่ยเอาที่เราสบายใจในการจะเชื่อแล้วกันว่าท่านอายุเท่าไหร่ เพราะว่า พอมีการนะมีการพลาดมันก็ลันกันไปเรื่อย นะลันกันไปเรื่อยนะครับ คืออายุเนี่ย บางทีอายุในบัตรประชาชนของท่านเนี่ย ระบุไปอีกอย่างแต่ท่านจำได้ว่าท่านเกิด ปีนี้ นะไม่ใช่ระบุในบัตรประชาชนเพราะบางทีการแจ้งเกิดมันแจ้งช้า นะท่านก็ระบุไปปีนี้ นะมันก็เลยมีความแตกต่างกันในเรื่องของ นะเอกสารหลักฐานที่ไม่ตรงกัน ตรงนั้นก็ยังไม่เท่าไหร่ มามีในเรื่องของวัตถุมงคลที่เขาไปสร้างแล้วเขาสร้างแล้วเขาลงปีพศผิด มันมีนะสร้างรุ่นนะสมมุติว่าที่เขาสร้างเนี่ยรุ่นเจ็ดสิบห้าปีนะอายุท่านจริงเจ็ดสิบสองนะไปสร้างรุ่นอายุเจ็ดสิบห้าไอ้รุ่นต่อมาจะไปสร้างอายุเจ็ดสิบสามก็ไม่ได้เพราะว่าไอ้รุ่นนี้มันทำเจ็ดสิบห้าไปแล้วก็เลยต้องตามไปเป็นเจ็ดสิบหก นี่คือปัญหาว่ามันลันกันไปเรื่อยๆเพราะว่าเมื่อมันมีการพลาดแล้วเนี่ยมันก็ต้องนะมันก็ต้องยึดกันไปอย่างนั้นนะฮะ นะเพราะบางคนเนี่ยเพิ่งมารู้ทีหลังนะครับว่าอ้าวอายุจริงของท่านเท่านี้แล้วทำไมไปสร้างกันแบบนั้นล่ะมันก็เลยลันกันไปเรื่อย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 ก็เลยกลายเป็นว่าอายุ นะจริง กับปัจจุบันนะมันไม่ตรงกันนะมันไม่ตรงกันฉะนั้นเนี่ยบางท่านบอกว่า ทำไมไม่ทำให้ตรงนะ ทำให้ตรงไม่ได้นะครับมันทำให้ตรงไม่ได้ นะถ้าเราไปเขียนเนี่ยมันย้อนแย้งกันหมดเลยนะถ้าทำให้ตรงอ่ะสมมุติเกจิเนี่ยเรามาดึงให้ตรงอายุของท่านเนี่ยนะครับไอเหรียญวัตถุมงคลที่เขาใส่ตัวเลขลงไปเนี่ยมันเพี้ยนหมดเลยนะครับนะมันเพี้ยนหมด นั้นเนี่ยมันก็ลงเลยตามเลยนะครับนะอย่างอายุเท่าไหร่ก็ต้องว่ากันไปตามนั้นนะตามที่เหรียญเขาลงไว้นั้นเนี่ยถ้าใครจะสร้างเหรียญต่อจากเขาคุณก็อย่านะอย่าไปทำให้มันย้อนกลับมานะคุณก็เดินหน้าไปเรื่อยๆแล้วกัน ถ้าเขาฉลองอายุเจ็ดสิบห้าปีนะคุณทำเหรียญออกมาก็ต้องเจ็ดสิบหก ไม่ใช่ออกมาเนี่ยเจ็ดสิบส ม มันก็จะมีปัญหาไปย้อนแย้งกับของเดิมเขาอีก นะตรงนี้ถ้ามันผิดไปแล้วมันก็ต้องผิดกันไปเรื่อยละลันไปเรื่อยก็เหมือนกับการที่เขาบอกว่า กัดกระดุมผิดนั่นแหละนะถ้ากระดุมมันหลายเม็ดนะ ถ้ามันหลายเม็ดถ้าเม็ดสองเม็ดถอดเถอะมันจะได้ถูก นะมันจะได้ถูกแต่ถ้าหลายเม็ดเนี่ยมันยาวลงไปแล้วเนี่ย นะก็ต้องเลยตามเลยครับ เลยตามเลยเมื่อกัดผิดแล้วก็เลยตามเลยนะก็เอาชายเสื้อใส่ในกางเกงแล้วก็ทำเบี้ยวๆไว้หน่อย <laughs>